สวัสดีค่ะ จากร้านเมเซนนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเบาะรองนั่งสมาธิแบบมีพนักพิงกันค่ะ มีสองสีนะคะ สีน้ำตาลแก่นบางวอนและสีอิฐค่ะ และมีสองทรงนะคะ คือทรงโค้งและทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูขนาดของเบาะพนักพิงค่ะ ความกว้าง 80 เซน ความสูง 40 เซน หนา 30 เซนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูขนาดของฐานกันค่ะ ความกว้าง 60 เซน ความยาว 80 เซน และหนา 4 เซนค่ะ ภายนอกเป็นหนัง PVC ส่วนภายในเป็นฟองน้ำอัดผสม ฟองน้ำทั้งก้อนเลยนะคะ ไม่ยุบทนแรงกดทับได้ดี และไม่เสียทรงง่ายด้วยค่ะ ใช้สำหรับพิธีกรรมต่างๆ รองรับพระผู้ใหญ่ ภาพจะดูออกมาสวยสง่างามมากเลยค่ะ ราคาเพียง 2,350 บาทเท่านั้น สั่งซื้อเดือนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้า สามารถสแกน QR Code Line ตามนี้ได้เลยค่ะ